นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า Mazda ก็ได้ทำตลาด Roadster หรือ MX-5 มาถึง สามสิบห้า ปีแล้ว ก็เลยออกรุ่นพิเศษเพื่อฉลองกันหน่อย มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร เริ่มกันที่สีตัวรถก็จะมาพร้อมกับสีแดงเข้ม Artisan Red Premium Metallic ที่จะเป็นสีเอกลักษณ์สำหรับหลายๆรุ่น แน่นอนว่าหลังคาผ้าใบนั้นก็จะมาเป็นแบบสีเบจ ซึ่งถ้ามองดูดีๆแล้ว มันก็แอบกลับสีกับ เอ็ม จี Cyberster สีใหม่เหมือนกันนะครับเนี่ย พร้อมล้ออัลลอยที่จะมีการทำสีใหม่ให้หรูหราขึ้น ทั้งขนาด สิบหก นิ้ว และ สิบ รวมไปถึงบริเวณด้านหลังประตู ก็จะมาพร้อมกับป้ายสำหรับบอกว่านี่คือรุ่น limited แถมบอกจำนวนว่าผลิตคันที่เท่าไหร่อีกด้วย ภายในห้องโดยสารก็จะมาเป็นแบบสีเบจจัดเต็ม ตั้งแต่เบาะนั่งที่จะมีโลโก้ฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีแปะอยู่ รวมถึงบริเวณแดชบอร์ดหน้าและคอนโซลกลางก็จะมีการหุ้มด้วยหนังสีเบจ ไม่เพียงเท่านั้น ตะเข็บก็จะมีการเปลี่ยนเป็นสีแทน ทั้งฝั่งหัวเกียร์ เบรกมือ และไปจนถึงพวงมาลัย แถมพรมปูพื้นก็จะมีโลโก้ครบรอบ สามสิบห้า ปีอยู่ด้วย ไม่เพียงเท่านั้นกรอบกุญแจเองก็จะมีการตกแต่งด้วยสีแดงเช่นกัน สำหรับขุมพลังนั้นในรุ่นหลังคาผ้าใบก็จะเป็นแบบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร เป็นแบบเบนซิน Skyactiv G แต่น่าเสียดายที่ว่าแม้จะมีเกียร์อัตโนมัติ แต่รุ่นที่โชคดีกลับกลายเป็นเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ พร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่เป็นล้อหลังแน่นอน แต่ถ้าเป็นรุ่น อาร์ เอฟ ที่เป็นหลังคาผ้าใบแล้วก็น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น ดังนั้นขุมพลังที่ได้ก็ต้องเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้า นิวตันเมตร คราวนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ขับหลังเหมือนเดิม อย่างไรก็ตาม ตัวรถจำกัดจำนวนแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้น ถ้าเกิดใครอยากได้ สามารถไปดูได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ แต่ต้องเป็นศูนย์ในญี่ปุ่นเท่านั้น เพราะว่าเบื้องต้นจะจำกัดเฉพาะขายในประเทศก่อน และในภายหลังจะขยายหรือไม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละที่แล้วนะครับ